สุขีมันเสมอมันคือไหม ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี สุขีมันเสมอมันคือเก่าผู้มาจะเว้านำหมู่เจ้าแม่นแอดลัดดาซั้นแล้วพี่น้องเอ่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขพี่น้องจ้า คลิปนี้หางเดียววัดใจแอดมิสเตอร์บอลใบแท้ตารางเดลินิวที่ขอมาเนาะค่ะ จัดให้ในคลิปนี้แล้วเด้อพี่น้อง ก่อนสิเข้าไปเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดากันแน่เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นฤดูฝนอย่าลืมพกร่มออกข้างนอกกันเนาะค่ะพี่น้องดูแลสุขภาพกันเนาะค่ะพี่น้องคะ เว้าแล้วก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางในคลิปนี้กันค่ะพี่น้องเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดลัดดานำเด้อพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันจ้า เฮามาเริ่มกันที่แนวทางแรกพี่น้องคะ จนสำนักพิมพ์เนาะค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เนาะค่ะ จับชนสามสำนักดังนี้เนาะค่ะพี่น้อง เลขตารางมาเบิงเดลินิวเด่นที่สี่และสามเนาะค่ะ ชุดตารางเพิ่นกะเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งแปด ไทยลาดห้าสี่เจ็ดศูนย์เก้าสอง แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ ห้าเก้าสามสี่เจ็ดสองหกศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง มักมองใดกะจับวินมองนั้น ท่านผู้ชมขอมาแอดนำมาฝากเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็มีคนให้เลขแอดมาเนาะค่ะ เพิ่นก็มั่นใจเติบหนึง เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาของเพิ่นคำนวณเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง ศูนย์สามแปด ศูนย์แปดหนึ่ง เนาะค่ะพี่น้องคะ ตัดเลนเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักแอดก็นำมาฝากมาตอนในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ แอดเศรษฐาเนาะค่ะ แปดเก้าสี่ เก้าศูนย์สี่ แปดเก้า แปดสี่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์สี่ สี่เจ็ด เนาะค่ะพี่น้อง เน้นๆก็คือซีแมนเก้าสี่เนาะค่ะ เพิ่นเขียนสองรอบเนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยเนาะค่ะ สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งหก หกหนึ่งสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสี่ เนาะค่ะ อาจารย์ดุยพลัน มาถึงอีนางน้อยเนาะค่ะ เด่นสี่และห้า สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า ห้าสี่ เจ็ดห้า เก้าสี่ และเก้าห้า สิบหก เดือนเจ็ด หกเจ็ด ข้อมูลแนวทางในคลิปนี้เนาะค่ะ จวดจ้าดกันต่อที่ฝันเป็นจริงเนาะค่ะ เข้าตัวกับงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ปล่อยมาแล้วพี่น้องคะ สิบหก กรกฎาคม เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสอง หน้ามา เจ็ดศูนย์ และ เก้าศูนย์ เนาะค่ะพี่น้องคะ ฝันที่เป็นจริง มาต่อกันที่เม็ดเดียวแคนแคน เจ็ดสาม ก็คืออายุอ่ารัชกาลที่สิบเนาะค่ะพี่น้องคะ มาต่อกันที่แนวทางอ่าสิบล่างเนาะค่ะพี่น้อง แนวทาง สิบหก กรกฎาคม สิบล่างเด่นที่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า สามารถเอาตัวเลขในใจเฮามาจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางใบนี้เนาะค่ะ ว่ากันต่อกันที่แนวทางแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาก็ทำได้แค่ตัววิ่งเจาะหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะงวดใหม่ปล่อยมาแล้วพี่น้อง สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องใบแท้เนาะค่ะ แปดเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะวิ่งที่ เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ สี่สอง ศูนย์สอง หกสอง งบน้อยเน้นที่ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางหางเดียววัดใจเนาะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ปล่อยมาแล้ว สี่เก้าแปด เนาะค่ะ สี่เก้าแปด สิบหก เดือนเจ็ด หกเจ็ด เนาะค่ะกะมีตัวกันนำอีกหางหนึ่งตัวน้อยๆ แปดเก้าสี่ เนาะค่ะ ก็คือตัวกลับของเพิ่นอยู่ในตัวเดียวกันนั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักตดมักตรงกะจัดไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้จบลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ทุกทุกท่าน ขอบคุณทุกการรับชมของท่านผู้ชมเนาะค่ะ อาจมีอีหยังผิดพลาดประการใดแอดระดากะขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคะแอดกะขอสู่ทำงานหาเงินมาจ่ายค่าเลขไทยกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ และพบกันใหม่แนวทางต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ